สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในแคคตัสสวนอุ่นดิน สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมา ดูทำความรู้จักกับเจ้าตุ๊กตาไม้นะคะ โอพันเทียตุ๊กตาไม้ค่ะ ตุ๊กตาไม้นะคะเป็น แคคตัสที่ นิยมเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีทรงที่แบบ ออกแนวมินิมอลหน่อยนะคะ จะเป็นลำต้นเขาจะเป็นป้องๆแบบนี้นะคะ วิธีการเลี้ยงดูของเขานะคะก็คือเขาจะชอบแสงแดดไม่จัดมาก เพราะว่าถ้าแสงแดดจัดเกินไปเนี่ยเขาก็จะผิวเขาจะคล้ำๆนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ ฝนไม่ได้แยกไม่ได้เปลี่ยนกระถางแล้วก็ไม่ค่อยได้ ดูเขาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่า เขาไม่สวยแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขายืดสูงเกินไป เราก็จะมาขยายนะคะ มาเพิ่มจำนวนเขากันค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ตุ๊กตาไม้ เราก็จะใช้วิธีการเด็ดหน่อเลยนะคะ อย่างช่วงที่อยู่ตรงปลายนี้นะคะเขายังอ่อนเกินไป ฝนจะยังไม่เด็ดเขาออกนะคะ เราจะเด็ดข้อต่อไปค่ะ วิธีการเด็ดก็คือหมุนหมุนหมุนอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ อย่างนี้ แค่นี้เลยค่ะ เราก็สามารถที่จะนำไปชำได้นะคะ สำหรับตุ๊กตาไม้นะคะ ถ้าเราบิดเขาออกนะคะ อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นรู ที่หน่อเขานะคะ ก็จะเป็นรูนะคะ เพราะว่า เส้น ท่อลำเลียงอาหารของเขานะคะ ก็ขาด เขาก็จะเป็นรูอย่างนี้นะคะ จะเป็นรูแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครแบบว่าไม่อยากให้เขาได้รับการกระทบกระเทือนเยอะนะคะ ก็สามารถใช้ มีดโกนนะคะ ค่อยๆปาดได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ เขาก็จะไม่เป็นหลุมนะคะ ก็ยังได้ท่อน้ำเลี้ยงตรงนี้ด้วย แผลเขาก็จะสวยกว่าค่ะ แล้วก็ไม่ช้ำด้วยค่ะ อันต่อไปนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ใบมีดโกนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใบมีดโกนเราต้อง เช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าแผลเขาจะสวยนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำ และแบบนี้นะคะ รากเขาก็จะออกง่ายกว่าด้วยค่ะ เจ้าต้นนี้นะคะ เขาจะมีหนามเล็กๆนะคะ อยู่ที่ตุ่มขาวๆนี่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะจับเขาเราควรระวังด้วยนะคะ เพราะว่าหนามเขาจะเล็กแล้วก็ละเอียดมาก ถ้าตำขึ้นมาก็เจ็บเลยล่ะค่ะ ผงเร่งรากแล้วกันเนาะ นี่เดี๋ยวฝนจะป้ายผงเร่งรากนะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีเจลเร่งรากผงเร่งรากจะป้ายจะอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถลงปลูกได้เลยค่ะ ป้ายผงเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ฝนก็จะนำลงปลูกเลยนะคะ ฝนจะเสียบไว้กระถางละ2กิ่งนะคะ นี่ เพื่อความน่ารักค่ะ เสียบกระถางละ2กิ่งเลย เอาผิดด้าน นี่ อย่างนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็โรยหินนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นการช่วยพยุงต้นเขาค่ะ หลังจากนี้นะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ฝนถึงจะเริ่มรดน้ำเขานะคะ เพราะว่าต้องรอให้แผลที่อยู่ข้างล่างของเขาแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะเริ่มรดน้ำเขาได้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ก็จะเอาเขาไว้ในที่แดดรำไรก่อนนะคะ พอเรารดน้ำเขาแล้วเนี่ย เราถึงจะเริ่มเอาเขาออกแดดปกติของเขาได้นะคะ ส่วนต้นใหม่นะคะ หน่อใหม่ที่เขาจะแตกออกมานะคะ เขาจะแตกออกมาตามตุ่มหนามที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ ที่มีอยู่รอบต้นของเขาเลยเนี่ยแหละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ของโอพันเทียตุ๊กตาไม้ค่ะ คลิปต่อไปฝนมีอะไรดีๆจะมาฝากเพื่อนๆอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะในแคคตัสสวนอุ่นดิน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ